เอาเลยครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับรายการ Duo Player นะครับวันนี้อยู่กับเกม มันชื่อเกมเลยนะ <laughs> เกมอะไรกัน เกมอะไรกัน โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่วันนี้อยู่กับเกม ต่อตำนานมังกรหยกนะครับตำนานมังกรหยก M นะคือเป็นเกมที่ผมไม่เคยเล่นผมไม่รู้จักผมไม่รู้อะไรเลยแบบ ไม่รู้เลยจริงความรู้คือศูนย์ รู้แค่แบบว่าการอัพตัวละครอะไรแค่นี้ ที่เหลือไม่รู้อะไรเลย เพราะว่า มีชายคนหนึ่งแนะนำผมมา ซึ่งตอนนี้เขาแนะนำผมมา เขาก็ไม่แนะนำอะไรผมอีกเลยเขาบอกมาเล่นนะมาเล่นนะ โอเคพี่ได้ผมเล่นได้พี่โอเคเดี๋ยวผมมาเล่นด้วยอ้าวไป <laughs> ไม่สอนผมหน่อยเหรอ คนนั้นก็นั่นแหละ <laughs> ก็คือคุณ NT Channel ครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ พี่ครับ <laughs> มาสอนผมด้วยนะ มาสอนผมด้วยนะ ไม่งั้นงอนแล้วนะ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราไม่รู้อะไรเราก็ไม่ได้มาแนะนำเกมนะแต่เราจะมาทำการแบบสุ่มกาชา กัน สุ่มกาชานะท่านผู้ชม โอเคมาท่านผู้ชมเราก็สุ่มกาชานะ ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวมาแนะนำไอดีกันไอดีผมตอนนี้มีตัวละครประมาณนี้แหละ ไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งไม่รู้ว่าตัวไหนกากไม่รู้อะไรจริง คือตอนนี้ที่ผมรู้สึกว่าตอนนี้มีโหดมีนี่ตัวนี้ ก๋วยเจ๋งกับอะไรเนี่ย
那，
อ่านไม่ออก
你心里只想着我，那我的心里。
อ่านว่าอะไรอะ อิงหยงอิงหยง นั่นแหละที่ผมทำเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเป็นกรอบสีแดงอ่ะมันเท่มากเลย อ่ะประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมส่วน คิดไม่ออกละไปเปิดเลย อะไรอ่ะ มันต้องใช้ไงอ่ะไม่เข้าใจ เออช่างมันไปท่านผู้ชม ไปพูดพร่ำทำเพลงกดไป อยากได้ตัวอะไรบ้างขอสีทองได้ไหมสีม่วงมาตัวแรก
只道是说说笑话。
อะไรเนี่ย เฮ้ยสีทองท่านผู้ชมสีทอง ใครอ่ะ
阿弥陀佛。
เจียนจูไต้สือเขาเป็นใครอ่ะ สีม่วงมาอีกตัวหนึ่ง
干什么？
สีม่วงมาอีกตัวหนึ่ง
看什么看？
ไม่สิ่งที่เราต้องการคือสีทองอะ สีม่วงอุ้ยสีม่วงเยอะนะเอาจริง แต่สีทองอะอยากได้สีทองอ่ะอันนี้สุ่ม10 ครั้งแล้วไงต่อ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมไม่เคยเล่นจริงๆนะครับท่านผู้ชมอย่าว่าผมเลยคือผมไม่รู้จริงๆว่าอะไรเป็นอะไร อ่ะผมไม่รู้แหละ ผมเอาตัว ตำนานนะตำนานผมขอเลือกเป็นตัวซ้ำแล้วกัน แล้วไงต่อ แล้วไงต่อเลือกแล้วไงต่อเลือกแล้วได้อะไรอ่ะท่านผู้ชมอันนี้คือเลือกแล้วได้อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะครับท่านผู้ชมคือเราต้องสุ่มเหรอหรือว่าอะไรหรือว่าเลือกเฉยๆเลือกเป็นเท่ๆเออช่างมันเถอะท่านผู้ชม กดไปเลยกัน ยินดีด้วย เฮ้ย ว่าทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
擅长女甲。
เออช่างมันไม่เป็นไรเราต้องการตัวสีทองอีก เราต้องการตัวสีทองอีกอุ้ยสีม่วงมาโหดมากเลยเนี่ย คือไม่ต้องกลัวครับวันนี้เรามาเฮ้ยสีทองสองตัวเฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ยสีแดงเฮ้ยเฮ้ย อู้ แล้วไงต่อ อ๋อ โอเค โอเคผมเข้าใจละอ๋อโอเคโอเคโอเคผมเข้าใจละเข้าใจละผมเข้าใจละครับท่านผู้ชมโอเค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 ผมเข้าใจละผมเข้าใจละ โอเคโอเคโอเคผมเข้าใจละ ก็คือไอ้นี่มันมีโอกาสที่สุ่มได้ ตัวที่เป็นสีแดงนะ อุ้ยดีจังอ่ะ ไปเปิดยาวๆไป เรารวยละเราเตรียมมาเพื่อการนี้เลย สีทองมาไม่ต้องการสีแดงละ ต้องการสีแดงละ ต้องการสีแดงละต้องการสีแดงสีแดงสีแดงโอ้ ขอสีแดงได้ไหมสีแดงอ่ะแบบสีแดงอ่ะสีแดงอ่ะยินดีด้วยได้รับต้องสีแดงละต้องสีแดงละเจ้ากว่านี้ต้องสีแดงละ อืม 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 <laughs> ผมว่าไม่ออกว่ะสีแดงอ่ะ คือสีแดงมันมีโอกาสออกก่อนเหรียญไหมอะท่านผู้ชม เนี่ยก่อนเหรียญนะ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันมีโอกาสออกก่อนเหรียญไหม สีทอง สวย
乃大金王子。
ผมอยากได้ตัวนี้อยู่เพราะว่าผมอยากลองปั้นดูอะ ได้ตัวซ้อมก็ดีนะผมชอบ โหโหเองเกินไปกดแบบให้เจมเผลอให้เจมเผลอจังหวะนี้ ให้เจมเผลอให้เจมเผลอ ให้เจมเผลอเจมเผลอเจมว่าไงเจมว่าไง นานไงได้มาแล้วอีกตัวหนึ่ง โอ้โหตัวซ้ำ โอ้โหเจมครับ เจมครับ เจมครับ ขอได้ไหมถือว่าใจบุญน่ะคนไทยด้วยกันนะ นะ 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 สีทองสีทอง
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
โอเค โอเค โอเครอบนี้ได้สีแดงใช่ไหม ได้ตัวนั้นโอเคโอเคโอเคมันไม่ต้องอะไรละ What the fuck สีแดงกูไปไหน อ๋ออยู่นั่นอ๋ออ๋ออ๋อใจหายเอ้า แล้วนี่เราอ่ะ นี่เราอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ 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 เองไปไหนอะทำไมเองไม่บอกไม่กล่าวอ่ะ กลัวไหมเราต้องมาสีแดงแล้วเฮ้ย นี่ไงมาดิเคยหวั่นไหม อีกตัวไปเป็นไรไปตัวอะไรไม่รู้ไม่รู้จักกดไปกดไป ซื้อมาด้วย ไป กดไป ไอเอ้ย อุ้ย เราจะขึ้นไหมท่านผู้ชม โอ้โห 2,800 เลยอ่ะมันมีวิธีซื้อแบบอันถูกๆไหม อันถูกๆอ่ะตัวเอง เดี๋ยวเราไปหากันท่านผู้ชม อุ้ยได้ทองมาเยอะเลย อ่ะถูกๆเออขอได้เปล่า เฮ้ยได้อันนี้มาละพันทอง อันถูกๆกับเป้าตัวเองมีเป้า แบบถูกๆอ่ะขายถูกๆอ่ะมีเปล่า หนังสือแพงใช่ไหม แล้วหวั่นไหม คือเราหวั่นไหม คือเราหวั่นไหมท่านผู้ชม เราหวั่นไหมขอแค่ตัวเนี้ยไปอ่ะก็พอละคือขอแค่ตัวเนี้ยออกรอบเนี้ยคือเราไปละ ขอแค่ตัวเนี้ยออกรอบเนี้ยก็ไปแล้ว ใครเอ่ย โอเครอบนี้ตัวแดงออกเราพอแล้วเราเก็บทองไว้ไม่รู้ทำไมนะแต่ว่าเกมนี้ส่วนเกมพวกเกม turn-based ส่วนใหญ่จะมักจะแบบเก็บทองมานะครับท่านผู้ชม คือไม่รู้ว่าเกมนี้ก็ต้องเก็บทองไหมแต่ผมเก็บไว้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะได้ปั้นตัวนี้ซะแล้ว สีแดง สีแดงเรียบร้อยขอตัวดีๆ ว่าคุณได้ปั้นตัวนี้แหละไอ้สัตว์
No.
ไม่รู้ว่าเก่งไหมนะท่านผู้ชมคือผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะจริงๆโอเครับไปรับไป โอเค ไปเรามีจอมยุทธตอนนี้เพิ่มมาตัวแดงมี ตัวนี้ใช่ไหมเทพนิกายตัวนี้ แล้วก็ ไปไหนแล้วอ่ะเอ้า แล้วก็ตัวนี้ครับอ่ะเราได้มา <laughs> เราได้มา3ตัวโอเคโอเคก็ is okay โอเคท่านผู้ชม เอาไปอัพกันดีกว่าเดี๋ยวเราจัดทีมได้เลย อู้หูได้มาเต็มได้มาเต็มนะ ไม่รู้ล่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาสุ่มประมาณนี้แล้วครับตัวที่ได้ก็ถือว่าเกมนี้สำหรับผมก็ไม่ค่อยเกลือนะก็คือสุ่มไปร้อยกว่าอันอะไป100อันก็โอ้โหได้เทพนิยายมานะใช่ไหมมันอ่านว่าเทพนิยายแหละ
でもやれるだけ飛ばしてきたんだ
นั่นแหละประมาณ3ตัวเลยนะ3ตัวเลยมี1มี2แล้วก็มี1ก็โอเคก็ไม่แย่นะตัวนี้ไม่รู้ว่าเก่งไหมท่านผู้ชมก็บอกผมได้นะครับโอเคก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะกลับมาพร้อมกับความโหดที่มากกว่านี้ แต่ว่า รอคุณ NT นะ รอคุณ NT
รออยู่นะครับ 生まれて初めて何を言えばいい。君の前前前世から僕は君を探し始めたよ。その不吉祥な笑い方をめがけてやってきたんだよ。君が全然全部なくなってチリチリになったって、もう迷わない。また一から探し始